พี่ไม่ได้รักเจ้า พี่ไม่ได้รักเจ้า
เออ
เออ พี่ไม่ได้รัก
ไหนหัว สอนผมเล่นกีตาร์หน่อยสิ
ฮะเล่นอะไรนะ
สอนผมสอนผมเล่นกีตาร์หน่อยแบบเนี้ยมันคือแนวเพลงแนวอะไรเนี่ย
เล่น มันคือศิลปะ
โอ้ผมผมอยากเล่นแบบแบบนี้เลย
ไหนเล่นให้ดูดิ
บทความที่ฉันเคยเขียน จากบทเรียนที่เธอเคยเรียน วาจาที่ฉันเอ่ยไป
เฮ้ย มันไม่ใช่อย่างนี้
ต้องยังไงอ่ะ
มันต้องอย่างนี้ ดีดหนึ่งที ตบสองทีมันคือศิลปะเนี่ยต้องอย่างนี้ต้อง
อย่าง อย่างนี้
ต้องจับกีตาร์อย่างนี้จับอย่างนี้มันมันไม่ใช่
อย่างนี้
เออแนบลำตัวเหมือนไวโอลินอ่ะโอเคแล้วเราก็ดีดไปหนึ่งทีแล้วก็ตบสองที อ่าแล้วเราก็ร้องพี่ไม่ได้ดักเจ้า
พี่
ไม่ได้ดักเจ้า
ไม่ได้รักเจ้า
ยังยังยังต้องพี่ไม่ได้ดักเจ้า
พี่ พี่ไม่ได้ดักเจ้า
ขอขออีกทีมันต้องเข้าถึงธรรมชาติมากกว่านี้ เมื่อกี้มันดูแข็งไปหน่อย
พี่ไม่ได้ดักเจ้า
อ่าอย่างนี้
พี่ หลายหลายทีได้ไหม
ได้ได้
พี่
ศิลปะ
ไม่ได้ดักเจ้า
ต้องอย่างนี้เนี่ยแหละคือศิลปะ
โอ้ขอบคุณมากเลย
โอเคนะอย่างเงี้ยคือศิลปะเราต้องเข้าถึง
พี่ พี่ พี่
เราต้องเข้าถึง หลักดา
รักเจ้า
พี่ พี่ไม่ได้
รักเจ้า
เราต้องเข้าถึง